หึ
ไม่น่ารักตรงไหนอะ
น่ารักครับหนูน่ารักหมดแหละอะไรที่เป็นหนูอะ
ใช่ไหม ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะก็ใส่ครบทุกชิ้นอะ
ครับ จ้าจ้าจ้า
ใช่ไหมมีอะไรที่ไม่ได้ใส่อะ
คุณบอกทาน
เอ้า
เขาแล้วมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันเนี่ย
อะไรยอมรับให้หัว
เราแต่งตัวดีมากมั้ง
เอ้าหนูก็ใส่ครบทุกชิ้นไม่ใช่หรอ
เออลองลองลองมองลองมองที่อ่ะขอลองมองนั่งมองอีกที
มองให้ถูกคนเนาะ ยัง
ก็ดี
เฮ้ย
อะไร ไม่ถึงอะไร
ฮะ
โหน่ารักเหมือนเดิมเลยอะ
คนไหน
ไอ้อย่างคนนี้ไง
เธอใครไปคะสอนอครับ
ไปไหม ไปไหม
ใช่ ดูพี่
สองแปดครับ
สองเก้าได้ไหม ชอบ
เอาสามสิบดีกว่า
โอเค
หมับเข้าให้
ฮะ
ฮะ
เฮ้ยไม่ได้ห้ามมองคนอื่น ทำไมไม่มองหนูเล่า
มองหนู
หนูไม่น่ารักเหรอ
หนูน่ารักจ๊าบหนูน่ารักครับรักรักสุดๆ
นะ
อารมณ์ไหนเปิดแต่งตัวแนวแหวกมาขนาดนี้ฮะ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นชวนเหรอ
ลูกชิ้นบอกให้แต่งใช่
น่ารักจ้า
ลูกชิ้นบอกว่าให้ต้องแต่งแล้วต้องแต่งแล้ว
ต้องแซ่บๆเหรอ
ใช่
พาเขาไปกดตังค์ก่อนอุ๊ยอ่าพาเขาไปกดตังค์ก่อน
หนูถอดเสื้อได้นะ เปิดกระดุมได้
ใช่เหรอ
ออก้ามีเคสสอนอยเพิ่มคนหนึ่งครับ
เคสสอนเราเคสสอนเรา
คือปลดกระดุมได้ด้วยเหรอชุดนี้
สามสิบครับ
เปิดได้
ลูกชิ้นขอดูปลดกระดุมหน่อย
ใช่ไหม
เดี๋ยวให้ลูกชิ้นเปิดให้ดู
ลูกชิ้นจ๋าอยู่เปล่า
ลูกชิ้น เดี๋ยววะ ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นไม่อยู่
อ่าอ่า
ลูกชิ้นไม่อยู่
มานี่เรามานี่เลย มานี่มานี่
ไม่ได้ ไม่ได้เดี๋ยว ไม่ได้ เออทำไม อย่าละอย่าละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ต้นจังอะเราช่วงนี้
เอา
หึ
ไม่น่ารักตรงไหนอะ
น่ารักครับหนูน่ารักหมดแหละอะไรที่เป็นหนูอะ
ใช่ไหม ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะก็ใส่ครบทุกชิ้นอะ
ครับ จ้าจ้าจ้า
ใช่ไหมมีอะไรที่ไม่ได้ใส่อะ
ก็ไม่เถียง
ใช่ป่ะ
ครับ งั้นบอกกระดุมนะเราอะเก็บไว้เดี๋ยวรอลูกชิ้นมา
ลูกชิ้นมือ
ไป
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 ตอนตอนเข้ามาทำไมอุ้มทำไมตอนออกไม่อุ้มออก
เปรี้ยวสุด ไป
ก็อยากให้อุ้มมาครับ
เปรี้ยวสุดๆเลยครับ
ไปเอาสดๆเลยครับ
น่ารักอ่ะ น่ารักน่ารักน่ารัก
ใคร คนไหน
แต่งตัวดีมากเลยครับแต่งตัวมิดชิดน่ารักสุดๆแต่งตัวมิดชิดน่ารักจัง
คนไหน คนไหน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  อ๋อลูกชิ้นเหรอ
เราไม่หมายถึงเรา
ขวาลูกชิ้น ฮ่าฮ่า
แต่งตัวมิดชิดน่ารักจังเลยครับ
ลูกชิ้นไม่อยู่อ่ะ ใช่ไหมพี่ดินใช่ปะ
หัวชมพู
พี่ดินเอ้ยแตงกวา พี่ดินไงมีผิดที่สุดแล้ว ใช่ปะใช่ก็แขนยาวไม่ใช่หรอ
หรอ ใช่ก็ถูก
ใช่ปะเออแล้วหนูผิดอะไรอ่ะ
ก็ไม่ผิดแหละ
ก็ถูกไงใช่ปะ เออก็แค่ไม่ได้ใส่ทั้งไหน ไอ้ ยังอีก
เหรอ
โอ้
ว่าไง
ย จะไปทำอะไร แม่ อย่าอย่าไปนั่งทับหัวลูกชิ้นลูกชิ้นไม่อยู่ เอ๊ะยังยังไม่ลงมาอีก เอาว้าว
จ๋า
เอ๊ะถึงที่สุดเลย
คิดถึงเหมือนกันครับ
นี่ถ้าไม่ติดว่าต้องตื่นหนูยาวเลยนะน่ะ
โอ้โหไม่ติดต้องตื่น
ก็คือน่ะ ใช่สนุกสดสดเลย
สนุกเหรอสนุกเหรอ
ใช่โดนกระทืบสนุก ฮ่าฮ่า แล้วอยู่กับทันเดอร์นานหรือเปล่าเมื่อวาน
ก็อยู่แล้วก็ อยู่สักพักหนึ่งอ่ะแล้วก็นั่นแล้วก็ ไม่ได้อยู่
อ๋อแล้วพวกทันเดอร์ไปไหนหรอ
ไม่นานมาก เออไปต่อที่อันล็อกกันต่ออ่ะ
ทันเดอร์ก็ไปเหรอ
ใช่
หนูยังไม่ได้ไปเลยอ่ะ
อ๋อคิดถึงอ่ะนะ
คิดถึงอ่ะคิดถึงหนูแหละเฮ้ยคิดถึงหนู
คิดถึ ง ขอโทษ ขอโทษ
ไม่เอาอย่าเข้าไปห้องน้ำ
ขอโทษ
ทำไมดื้ออะฮะ เดี๋ยวนี้ดื้อเหรอ
ใช่เหรอ
แหละ ดูนะคะโดนดูความโซน เอาไว้หน่อยด้วย
มับเข้าให้
ไม่ต้องวิ่ง เอ้า
โอเคไม่โตแล้วปล่อยเดินก็ได้ เดินขอเดิน
กำลังจะออกไปค่ะ
นะขอเรียกปั่นจักรยานหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้ เดี๋ยวพอ
เรียบร้อย
ข้างนอก งั้นหนูเอาจากคนก่อน
ไปละกู โหซนสุดเลยคุณ
อะไรคะ
คุณซนอะ
ไม่สน
ไปละ โอ๊ย เจ็บเลยตัด
โทนี่ เดี๋ยวก็ล้ม
ไม่มีล้มอ่ะเขาเก่ง
เดี๋ยวล้มจะตบหน้าให้
ยังยังยังโธ่มิน อุ๊ย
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 ก่อนนะฉันหนูนะ
หมอชุบคนด้านในหน่อยครับ
ได้
ชุบคนด้านในหน่อยครับ
ไม่ใช่หรอ
ยังไม่มี
ไปชุบไป
ทำอะไรอ่ะ กิบไปให้ เต็ม มียี่สิบสามโล เดี๋ยวไปเก็บไปที่ได้
จ๋า
นอน
ไม่รู้จ้ะ
เฮ้ยจะไม่ทำไม จะ ไม่ดื้ออ่ะ
ว่าไง
อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอโรงพยาบาลเปล่าเลือดเต็มเปล่า
เอ่อ เอ่อเต็มอยู่เต็มอยู่
เอ้ยทำอะไรทำอะไร
เอ่อว่าจะไปไปโพไม้อยู่เฮียเฮียมีอะไรให้ผมทำปะล่ะ
เอ้ยอีกอีกสามนาทีก็ไอ้ดอกไม่เหรอวะใช่ปะไม่มีหกโมงครึ่งนี่
อ่า อ่าอ่าโอเคโอเคกันเดี๋ยวผมรอไอ้ดอกก่อน
เออมันหกโมงครึ่งไม่ใช่เหรอหรือหกโมงวะ
อ่าฮะ อ่าเฮียมีรถปะล่ะเดี๋ยวผมไปรับ
เออมาเจอโรงพยาบาลก็ได้มาคุยที่นี่ป่ะ
โอเคครับ
เรื่องนี้มันเต็มด้วยเออ อ๋อไม่เป็นหนึ่งทุ่มแล้วเหรอ ฮึบ ฮึบ จ๋า
เดี๋ยวก็ล้ม
ไม่มีลมอ่ะ
มันจะล้มเอา เดี๋ยวก็เจ็บ
เจ็บก็หนูดูแล
มันจะเจ็บเป็นห่วงเนี่ย
เจ็บก็หนูดูแลไงจ๋า เฮ้ยจึ๊บอึ๊บ เอ้ยเอ้ย
นั่น
ไม่เจ็บเท่าไหร่
ฮะ ลูกชิ้นเจ็บไหม
ไม่ไม่อยู่
ลูกชิ้นเป็นอะไรไหม ลูกชิ้นไม่เป็นอะไรลูกชิ้น
แล้วแต่ว่าก่อนมีปิ่นโตเปล่า
เต็มครับ
ฮึบ
โอ้โหลายถึงตัวเลยนะ
เออสามทุ่มเอ้ยหนึ่ง
เป็นไงเฟี้ยวปะล่ะ
โคตรเฟี้ยว
ทุ่ม หนึ่งทุ่มถึงจะมีระดับ ทำการทำอะไรก่อนก็ได้มีอะไรโทรมาน้องชาย
อ่าฮะครับผมแอร์ airdrop เลือดนะเฮีย
ใช่มันเลื่อนไปหนึ่งทุ่ม
โอเคครับ
โอเคครับมีอะไรโทรมา
ครับผม
เดี๋ยวเจอกัน อุ้ย
เจอโจทย์เจอโจทย์อุ้ย
โอ้ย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 
เจอโจทย์
กระจกแตก
เจอโจทย์
ผมไม่ได้ทำ กระจกแตกเลย มีคนทำครับ
กระจกแตกเลย
อุ้ย
ดูดิล่ะกระจกแตกอุ้ย พี่โทนี่
ผมไม่ทำ
ทำลายทรัพย์สินโรงพยาบาล
มาโก
กระทืบซะเดี๋ยวเดี๋ยว
มาดิก็มาดิก็มาดิ ไอ้เจ้าบัง
เดี๋ยวกระทืบซะ
เอ้ยชนรถหนูทำไมนะ
ผมไม่เกี่ยวครับ
บังกือโอ้ย
เออพี่ชายใจเย็นนอก
กือ กือ
ไปกลับไปนอน เฮ้ยอุ้ยสวนเหรอ
มันอุ้ย
ตอนนี้หัดสวนเหรอ
อย่าชนรถหนูโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ล้มอ่ะ
เออ อ่ะเฮ้ยเดียวเท่านั้น
ไม่ห้ามหน่อยละนะ
ฮึบ
ไม่ใช่รถผม
อ๋อหอ
ไม่เป็นไร
ก็คืออ๋อไม่ไม่ห้ามด้วยก็คือไม่ใช่รถ
ฮึบ
ว่าไงนะ
<laughs> พี่โหต้องมารอพี่นอนโรงพยาบาลอีกปะเนี่ยโอ้ย
ปวดหัวเลย
ฮึบ
เขาเป็นไรอะทำไมเขาดื้อจังอะอืม
ไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแฟนไม่ได้ดื้อ
อ๋อนี่คือแฟนคุณเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่ไม่รู้จะดุยังไงแล้วไม่ฟังด้วยนะ
ขโมยครับแนะนำให้ขโมยจักรยานครับ
กลัวปากฉลามที่มือดิ
อ่ะกูขึ้นรถแล้วครับ
ไอโฟนสี่ด้วย
พี่สาวอ้า
ฮึบเป๊ะเป๊ะจ้านี่แหละ ที่ต้องการ
ไม่ ไม่ได้
หมอ
ฮะ
นินจ๋าจัดการที
โอ้โห เนี่ย ไหนไม่สู้อ่ะฮะ เราเป็นผู้
ไอ้สัตว์กูจะออกไงเนี่ย ฮะ งงเลยดิคิดว่ามีพลังอีกสักรอบ เอ้ยเหี้ยเอ้ยกูว่า ฮะ งงเลยดิ
ทำไมเฮียมาอยู่เนี่ย
มีพลังวิเศษ
สวัสดีครับเฮียโท
นะครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยอดเล่นอีกไอ้สัตว์
เก็บไว้กล่องถ้าเกิดยังไม่มีตู้ใส่กล่องไว้
อ๋อเหรอ
ไม่หนัก
อ๋อเหรอคุณหมอ
อะไรอ่ะ
คุณหมอตาย
เอ้า
เอ้า
เขาแล้วไม่มีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไง
เอ้า มึงก็ปล้นดิ โอ้ รอบนี้มียาโคตรเยอะเลยว่ะ
ไฟเชียวนะ อุ๊ยอุ๊ยไม่เอาดิ
หมอไปแล้ว งงดิ งงดิ งงดิงงวะ หมอผมมองไม่เห็นตัวหมอ เฮียละ
อยู่ในมือครับ
อย่ามือโอเคโอเคเจอไหนละ ฮัลโหล
อะไร
อ้าวหมอสลบ
ตีก็ ตีมาทำไมก็ไม่รู้ไง
จะเล่นไงอ่ะผมอยากจะเล่นจักรยานเนี้ย ทำไงอ่ะ ได้แล้ว ว้าวไอ้เหี้ย
ใช่เปล่าแล้วเขาให้อภัยไหม
เจ็บเลยนะเจ็บเจ็บเลยไม่เอา
แล้วก็ว่าเขาเจ็บ
เฮ้ยเฮ้ย
การการจัดการดี
อุ้ยไม่ได้มองอุ้ย
การการจัดการการจัดการ
ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว ตก
หมอ หมอ
ทำไมทำแบบนี้
การอะเนาะ
ไม่ไม่ยัง
จิตวิญญาณมันแรงไปหน่อย มันไม่เห็นว่าตกรถแล้วมั้ง
โคตรดื้อ โคตรดื้อเลยอ่ะ
เจถามหมอมีใครจะเอาแตงโมไหม
นะครับ
ตะกร้าสามสิบตัวสิบอันกับสาม
ผมเอาไปนอนครับ
เออไม่เป็นไรครับหมอเดี๋ยวให้ดีลินกับกันก็ได้
ตัวมีอยู่ไหน
เต็ม
ขอบคุณครับ
ครับ
มีสิบอัน
โอเค
เธอเอาเปล่า
ปิดโตมาเลยปิดโตมาเลย
ดื้อ
หายดีแล้วครับ
มันโดนหัวซะ
หนึ่งหนึ่งห้าครับ
วินโดนทุบครับสมน้ำหน้าครับ
โดนทุบฮะ
Thank you very much Thank you very much Thank you very much ความหลังไม่ต้องเดี๋ยวรอรอเล่นล้อเล่นนะ
นี่ไงหน้าเขานี่ไง
ไปแล้วนะ
โอ้ยยกวินโดนทุบสมน้ำหน้าดื้อดีนัก
สองร้อยครับ
เอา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 
เอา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 
ไหนแหวกแหวกเสื้อให้เขาดูหน่อยสิ
แบกเสื้อทำไม
ฮะ
แหวกเสื้อให้เขาดูหน่อยสิใส่ขนาดนี้
ไม่ใช่
เอา
ทำไมก็
ทำไมใช้ซ้ำนั้น
เอาก็แหวกมาขนาดนี้ดูดิ
วันนั้น
แหวกเกือบถึงพุงอยู่แล้ว เกือบถึงท้องอยู่แล้ว
วันนั้นเอวันนั้น
ที่ใช้คำนี้ได้อื่นได้อื่นอีกเหรอ
ใช้ซ้ำผิด
เอาเปิดเสื้อให้เขาดูหน่อย
ทำไมคุยยังไงวะ
เอาปลดกระดุมให้เขาดูหน่อยเอา เอาเอาที่เอา
ไม่ได้
ที่
ไม่เอา
อะไรอ่ะไม่เห็นรูปอะไรอ่ะ สัก
ไม่ได้ เดี๋ยวเรียกลูกชิ้นให้
ทำไมอ่ะ ก็เขาอยากดู
อะไร
ทำไมพูดอย่างนี้
วิทเลสอะไร
อยากดูของแฟนพี่เลย
ฮะอายุก็อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
พูดดิ
อ้าวใครเขาตู้นะ
อ้าว
อะไรอวยพรอะไร
ใครเขาตัว
เข้าตู้ไหน
เราไปดูกัน
อยู่โน่นเลยนะ
ไหนเข้าตู้
มีเคสไหมไม่ได้มีมั้งถ้ามีน่าจะวุ่นวายกว่านี้
ไม่มีนะ
เออ เรียนชาติดอกหญิงตัวผู้หญิง
คนนี้เป็นไรเนี่ย ดื้อก็ดื้อเป็นไรอ่ะฮะ
เป็นแฟนหนูไง
จ้า
จะให้พี่ปลดเลยปลดเอง จะให้เขาปลดไหม
ยังอีก
หรือไง
ยังยังยัง
อ้าว ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ ทำเขาเขินเนี่ย
ก็ใส่มาเองอะ หรือไม่ถูก
ถูก
ถูกใช่
ใช่ถูก
เขาอยากเห็นมากกว่านี้อะ
ฮะ
เอามาปกระดูปกระดูตรงนี้หยอกหยอกหยอก
เป็นอะไร
หยอกจ้า
เป็นไรอ่ะ วันนี้เป็นไรอ่ะฮะเราไปคืออะไรมา ไหนพูดดิ ใครเข้าตู้อ่ะ
เขาจะรู้ไหมเนี่ย
อ้าว
แต่ใครที่ปลดกระดุมอาจจะเป็นเขาปลดเอง เอาขึ้นขึ้นเจอละไปดูกันว่าใครเข้าตัว
ไม่ไหวแล้ว
ไปแล้ว
โอเค
ไปดูกันไป เดี๋ยวเขาไปดูคนอื่นก็ได้ไม่เป็นไร
เฮ้ย
ฮะ
ไม่เอา
ฮ่า ไปไปแล้ว
ไม่ได้
ไปดูกันว่าใครเข้าตัวไป
ของหนูของหนู เฮ้ยที่รัก
ที่รักผมทรงอะไรเนี่ย
ที่รักไม่น่ารักหรอ
น่ารัก
ใครเข้าตู้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามา เดี๋ยวเขาไปดูคนที่ตู้
ฮะ
ดูด้วยดูชุดแหวกด้วยดูด้วยดูชุดแหวกด้วยดูดิ
ก่อนไม่รู้ว่าใคร
ดูดิ
เซ็กซี่ปะที่รักเซ็กซี่
โอ้โห
อ่าดูแหวก
ปะ
ที่รักไป
เซ็กซี่ปะ
ด้วย
เปลี่ยนเขาห่วงไปเปลี่ยน
ทำไม อ้าว อ้าว
โอ้ย
ทำไมที่รักแฟนเขายังไม่บอกให้เขาไปเปลี่ยนเลย
เชื่อเหอะ เออ
ไม่เขาไม่ชอ
ได้ ไม่เปลี่ยน
บ
ไป
อ่ะเขาใส่บ้างนะ
ไม่ดีที่รัก
เฮ้ยใส่เลยดีเลยดีเยี่ยมใส่ดิใส่ใส่ใส่
โอ้พี่
ที่รักไปดูกันใครเข้าตู้
ฮะอ๋อได้ได้ได้
เฮ้ยจิบัน ไอ้เหี้ยไม่สนใจเลย
ไม่ไม่ไม่เบรกเลย แต่ว่าไม่มีเคสเด้งเลยนะ
น่าตั้งใจเข้าหรือเปล่า
ใช่เหรอ เขาอาจจะ
ต้องไปดู
หลับ
หลับ
มั้ง
ช้ากว่านี้ถ้าไปแล้วเป็นนิวเจน
โอ้ยคนดูเต็มเลย
อุ๊ย
โอ้ยโอ้ย
พี่โทนี่
โทษที
โอ้
เรียบร้อย
ย
กวาดให้เลย
เฮ้ย ใครอะบัง
เอาดิเอาแม่ดิเอาแม่ดิเอาแม่ดิ
อ้าว
เอ้าพี่กูดิ
เอาแม่ดิ เอาแม่ดิ
อ้าว
ใครอ่ะที่รัก
ใครอ่ะ
พี่สกอตไง
เออพี่กูเข้ากูอะ
ทำไมอ่ะทำไมเข้าไปข้างในอ่ะ
ว่างไหม
หรือแวนอุ้มหรือเปล่า
ใครอะไร
เก่า
ขายาอยู่ครับ
วันเก่า
โนโตเลียส ดิฟแอนดิฟ
หน้าโรงพยาบาลเก่า
จำจำไม่ไม่ไม่โนโตเลียสอย่างเดียว
รอรีบเป็นดีมาแตกกันแล้วครับ
ที่รักมันนี่ ฮะ
เออตอนนี้
ไม่ไม่ต้องจำไม่ต้องจำโนโตเลียสอย่างเดียว
โนโตเลียส
นี่นี่เสื้อแบบนี้เสื้อแบบนี้
ไอ้
มี
คือ
เหล่าอุ้มหรือ
กาข้างหลัง
คือคือแก๊งเราครอบครัว
เปล่าไอ้เหล่าอุ้มหรือเปล่า
โอ้ยหล่ออุ้มหน้ามึงดีหาเรื่องกูอีกแล้วไอ้สัตว์มึงไอ้อุ้มพี่กูยังไม่ได้สะสางนะ
เรา
อีกาโนโตเลียส
แล้วไม่ตัด สางกับน้องกู
yes sir
ฮะ
อะ
อะอะไรนะ
เมื่อกี้พูดอะไรกับน้องกู
โอ้ผมก็ไม่น้องผมก็น้องไม่ออกวะน้อง
เออแต่มันก็น้องกูดีกว่าเออน้องมันก็ดีกว่าอ่ะเออจบแล้วเลิกจบแล้ว
ใช่ครับ โอเค
อย่าทำกันเลยอย่าทะเลาะกันเลยน้องชายทั้งคู่
ไม่ไม่ไม่มึงมึงด้วยมึงด้วยมึงอ่ะมึงอุ้มมึงอุ้มอุ้มมึงอุ้มใครหายเอาง่ายดีกว่าอุ้มใครหายเดี๋ยวมึงจะหายเอาง่าย
โอ้มึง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 อย่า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 ลื้อฟื้นไอ้สัตว์เขาจบแล้วก็คือจบแล้วอย่าลื้อฟื้นขอร้อง
เอามึงเอาของกูจบแล้วก็จบแล้วเอามาดิ
อ่ะก็จบก็จบดิ
เอาก็จบก็จบดิ
เฮ้ย
อ่ะก็จบก็จบดิ
แล้วทำไมพี่ผมเข้าตู้ได้เนี่ย
แต่กูไม่จบ
อ่ะกูก็ไม่จบมึงก็เอากูละ
แต่กูไม่จบเหมือนกัน
ฮัลโหลชื่ออะไรอ่ะไอ้พวกมึงไปคุยที่อื่นดิ
อ่ากูก็ไม่จบเหมือนกันขอให้มึงรู้ไว้แล้วกัน
พี่ชื่อพี่สกอตเข้าใจไหม
สกอต
ใช่นี่โทนี่น้องชายพี่
สกอตเวน
ใช่นามสกุลเดียวกัน
โทนี่
เวน
โทนี่เวน
เวนอะ เวนหรือเปล่า
มีโทรศัพท์เปล่ามีโทรศัพท์เปล่า
ไม่ไม่เวน
เวน
คุณ พี่ชายมีโทรศัพท์
ฮะ
ครับ
มีโทรศัพท์เปล่า
ให้ไปแล้วมีคนให้ไปแล้ว
เอ่อไอ้หมวกดำให้มา
อ๋อ
พี่ก๊อตจำผมได้ปะเนี่ย
พี่ชายเงินในบัญชีมีเท่าไหร่อ่ะ
ดูยังไง
ขอโทรศัพท์ขึ้นมาพี่ชาย
นี่อยู่สองแสน
สองแสน
เอ้ยสองสองสองหมื่นสองหมื่น
โอ้โห
อ๋อ
โอ้โหไม่ทันแล้วครับ เขาตัวก็ยังไม่ลืมความเหลี่ยมเนาะ
ไม่ต้องเอาตังค์ให้ใครนะเข้าใจไหม
เออ ไม่ต้องเอาตังค์ให้ใคร
ไม่ต้องเอาตังค์ให้ใครโอเค
ใช่
เออ
ยกเว้นคนในครอบครัว
พี่ไม่ได้ติดหนี้ใคร คนในครอบครัวก็ไม่ต้องโนตรีก็ไม่ต้องให้
ไม่หมายถึงคนในตระกูลเดียวกัน
<laughs> ไม่ต้อง
อ๋อ โทษโทษ
ครอบครัว
รวยแล้วเราอะ
แต่ไม่ต้องห่วงไม่มีใครเอาใช่ตระกูลเวน
ครอบครัวเวน
แต่ทำไมอยู่ดีไม่แล้วทำไมพี่พี่ผมเข้าตู้ได้เนี่ย
ตระกูลเวน
ไม่รู้มาถึงก็เห็นชื่อคนเข้าตู้เลยเนี่ยโทรหาก่อนหน้านี้ก็ไม่รับ
สี่ห้าสี่หนึ่งสอง
เขาตัวในแบนอุ้มเปล่าวะ
ฮัลโหลครับดูเคสให้เขาหน่อยสิว่าสี่ห้าสี่หนึ่งสองมีกดเคสกดบ้างไหม
เคส เคสอะไรนะ
อ๋อย
เอ้า สี่ห้าสี่หนึ่งสอง
มีเคสบ้างหรือเปล่าใช่
พี่ชายพี่เข้าเหรอพี่โทนี่
ใช่พี่ชายแท้
สี่ห้าสี่ สี่ห้าสี่หนึ่งสอง
ๆใช่จ้า มีไหม
อ่า กด กดค่ะสี่ห้าสี่หนึ่งสองกดตั้งแต่ แรกเลยอะ เคสแรกเลยที่อยู่บนเขาอะ แต่ว่าไปช่วยมาแล้วนะ
อ๋อไปช่วยมารอบหนึ่งเหรอ
ใช่ เขาโดนอุ้มไปแล้วก็โดนอุ้มขึ้นเขาที่หนูบอกว่าหนูไปรับเคสนอกเมืองไง
อาจจะมาอีกรอบ
นั่นแหละหนูไปรับเคสเขาเพราะเขาโดนเอาไปหนูมีหมอกับตำรวจไปช่วยลงมาแล้ว
อ้าวรอดแล้วใช่ไหม
แล้วก็รักษาแล้วใช่
แต่อีกรอบก็ไม่มีเคสแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีอีกเลยค่ะ
โอเค
ฮัลโหลพี่ลูกพี่ลูกชิ้น คนที่เข้าตู้อ่ะคือคนที่พี่ไปช่วยบนเขาอ่ะ